เด้อกินข้าวกับพี่น้อยเด้อ กินข้าวหลังเลิกงานจ้ะ เอาของเก่ามาอุ่น เฮ็ดอันกับข้าวไว้ ตั้งแต่เมื่อวานนี่ล่ะออกมาอุ่นกินถึงมีแกงอ่อมพี่น้องนี่แกงอ่อม แกงอ่อมไก่ แล้วก็จะมีพริกป่น พริกป่น ใส่น้ำปลาร้าซื่อๆจ้ะบ่ได้มีเนื้อปงเนื้อปลาอิหยังเด้นี่ เพราะว่า พี่น้อยเฮ็ดแบบที่มันแบบเก็บได้ หลายมื้อจักหน่อยนะ ก็เลยป่นตั้งแต่พริกใส่แต่น้ำปลาร้า นี่เป็นลักษณะนี้ พี่น้อยหิวข้าวพี่น้องเอ้ย อาการของคนเลิกงาน อากาศก็บ่ดีเด้มื้อนี้ทั้งลมทั้งฝนทั้งพายุเด้มื้อนี้ เริ่มเข้าอันสภาวะที่ หลายๆคนก็สิบ่ค่อยมักดอกมืด มืดแล้วก็ลมแล้วก็ฝน หน้าหนาว หน้าหนาวเริ่มย่างกายเข้ามาแล้ว ส่ำนี้ก็แซ่บดอก บ่หรูบ่หราก็แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ฟ้ามืดมาแล้วนะ ตกก็ตกตอนนี้ซะตกตอนเด็กน้อยเลิกโรงเรียนนะ สงสารลูกเปียกฝน อันนี้พี่น้อยแกงอ่อมใส่ไอ้หัวโคราบีเลยหัวโคราบีเอามาแกงอ่อมแล้วเอามาแกงส้ม มันก็แซ่บเอามาเฮ็ดส้มตำก็แซ่บ พี่น้อยมักเพราะว่ามันบ่เปื่อยมันสุกแต่มันบ่เปื่อยนะหัวไอ้โคราบีนะมันกรอบ วันนี้คุณสาไปเฮ็ดงานออฟฟิศบ่ได้อยู่บ้าน นินทาผัว เพิ่นอยู่เพิ่นเปิดเพลงเพิ่นเปิดเพลงแล้วพี่น้อยอัดคลิปวิดีโอบ่ได้ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่บ้านแต่เพิ่นเปิดเพลงดังๆพี่น้อยบ่เข้าใจเพิ่นไปเฮ็ดงานใดคือมีสมาธิในการเฮ็ดงาน มีความสามารถค่ะ แล้วงานเพิ่นนะเป็นงานที่ต้องใช้สมองใช้ความคิด แต่ว่าเพิ่นน่ะเปิดเพลงดังๆแล้วก็เฮ็ดงานพี่น้อยก็ว่าเพิ่นเฮ็ดงานได้บ่จังเฮามันต้องใช้สมาธิต้องเงียบๆนะ กินข้าวแล้วก็สิเฮ็ดงานบ้านเจ้าของเด้อบัดนี้ <coughs> เฮ็ดงานบ้านเจ้าของจักหน่อยแล้วก็สิเข้าสวนไปเตรียมขนผักขนหยังไว้ก็เข้าบ้าน แซ่บอันนี้จ้ะแซ่บพริกป่น ป่นได้กระปุกใหญ่นึงว่าสิได้กินได้จักอาทิตย์บ่ซั่นว่ามันจะถึงอาทิตย์บ่ล่ะ มันบ่เผ็ดเด้ พี่น้อยซื้อบักพริกกันนะร้านแขกมาแล้วก็มาเก็บบักพริกในสวนเจ้าของใส่ไปนำจักหน่อย แล้วก็พริกเจ้าของก็บ่ได้เผ็ดเนาะมันพริกบ่ทันได้แก่จะเอามาตำใส่กันเอามาคั่วมาตำใส่กัน มันบ่เผ็ดมันก็สิกินเบิดเร็วหั้นแหล้วเนาะ เช้ามาคั่วใส่ไอ้หอมกระเทียม แล้วก็ ใส่ไอ้หัวข่าไปนำ มันก็เอามาบดเอาพี่น้องไปตำในบดเอา บดเอาแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าใส่ไอ้ผงชูรสแค่นี้ล่ะแค่นี้ก็แซ่บเลย เคี่ยวกระดูกไก่ แข้วยังดีอยู่ยังพอเคี้ยวได้อยู่ เคี่ยวกระดูกไก่กระดูกอ่อนไก่ คำสุดท้ายค่ะแค่นี้ก็เด้อมันสิยาวไปค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย